สวัสดีครับท่านที่เคารพทั้งหลาย ต้องขอแสดงความยินดีต้องขอแสดงความ โอ้บอกไม่ถูกไม่รู้จะพูดยังไง พี่น้องเสื้อแดงที่เคารพครับ พี่น้องนปช.ทั้งหลายครับ ยิ่งใหญ่จริงๆพวกท่านนี่ สุดยอดจริงๆนี่ขนาด ไม่มีตัวเบิ่มเบิ่มอย่างคุณณัฐวุฒิไถเกื้อจตุพรพรหมพันธ์หรือใครต่อใครเนี่ยนะ ไปยืนอยู่บนเวทีพี่น้องมาได้ขนาดนี้เป็นสุดยอดจริงๆครับ นี่แหละฮะหลายคนก็วันนี้ที่ผมพูดเนี่ยผมมาสดุดีพวกท่านนะครับสดุดีพวกท่าน และที่สำคัญผมต้องสดุดีพรรคพวกผมอีกคนหนึ่งเลยอยู่ในทำเนียบรัฐบาลเป็นใหญ่เป็นโตลุงตู่ครับ ต้องสดุดีลุงตู่ว่าเกิดมาชาตินี้ทั้งชีวิต อายุ60กว่าจะ70แล้ว ยังโง่ให้เขาหลอกได้ <laughs> ให้เด็กๆหลอกครับพี่น้องที่เคารพครับโอ้โหลุงตู่ลุงป้อม เป็นยังไงวะเฮ้ยเฮ้ยถามจริงๆตู่ป้อมป๊อก เป็นยังไงอยู่ๆเด็กมันหลอกสับขาหลอกนี่แสดงพวกคุณนี่ไม่ได้ดูฟุตบอลเลยไม่รู้จักโรนัลโดหรือมันสับขาหลอกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเห็นไหมนี่แหละเด็กมันสับขาหลอก บอกแล้วอย่าไปเชื่อไอ้คนข้างกายที่มันทรยศคนเสื้อแดงอ่ะ อดีตสสนครราชสีมาตัวอ้วนๆป้อมๆลงลางลงลางน่ะเห็นไหมล่ะครับบอกแล้วอย่าไปเชื่อมัน มันหลอกแดกพวกท่าน มันหลอกคนต่อใครต่อใครเยอะแยะมาทั้งประเทศแล้วนายกทักษิณเอ่ยใครต่อใครเอ่ยนายกปูเอ่ยตู่เต้นเอ่ยแม้กระทั่งผม นะครับ มันหลอกเข้ามาหมดแล้ว ท่านยังไม่ศึกษาประวัติศาสตร์ เห็นไหมล่ะครับมันบอกท่านนายกครับท่านนายกป้องปากนะท่านนายกครับ เสื้อแดงหมดแล้วครับสลายหมดแล้วครับ ตายหมดแล้วครับ เป็นยังไงล่ะเที่ยวนี้ล่ะลุงตู่เอ้ยเห็นหรือยังนะครับ นั่นแหละมัจจุราชเลยนะครับหลอกลุงตู่โกหกลุงตู่ได้อย่างหน้าด้านๆผมไม่อยากเอ่ยชื่อมันหรอกครับเสนียดปาก พี่น้องเสื้อแดงก็คงจะไม่อยากจะได้ยินชื่อมันละครับแต่สมน้ำหน้าลุงตู่สมน้ำหน้าประยุทธ์ <laughs> อย่าเรียกลุงเลยเด็กบรรดาวอีก สมน้ำหน้าประยุทธ์ สมน้ำหน้าประวิตร สมน้ำหน้าอนุพงษ์และคณะทั้งหลายทั้งปวงในทำเนียบผู้มีอำนาจรัฐทั้งหลายนี่นะครับ <laughs> โดน <laughs> ไอ้บ้านั่นหลอกไปแล้วครับมันชื่อไอ้บ้า หลอก นายกรัฐมนตรี มึงไม่น่ามาโกหกกูเลยไหนมึงบอกว่ามึงสลายเสื้อแดงหมดแล้วไง <laughs> โอ้อยู่กันต่อไปนะครับไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น บายบายเชื่อเถอะ ผมเห็นแล้วใจหาย ใจหายด้วยความดีใจนะครับเห็นพี่น้องมากหน้าหลายตาโอ้ยมากันมืดฟ้ามัวดินนี่ดีนะครับ ดีนะครับเดชะบุญ ของประยุทธ์จันทร์โอชาที่มีฝนตกลงมาพรำๆฝนตกมาก่อนหน้านั้นแบบโอ้โห นี่ถ้าเป็นไม่ใช่นักต่อสู้นะครับ หายตั้งแต่เมฆมันตั้งค้าวแล้วครับ ตั้งแต่เมฆมันดำทะมึนบนท้องฟ้าแล้วครับหายหมดแล้วแต่นี่โอ้โหดึกดื่นเที่ยงคืนค่อนวัน พี่น้องคนเสื้อแดงทั้งนั้น เอาเป็นว่าพี่น้องคนเสื้อแดงเยอะแล้วกันนะครับร่วมกับผนวกรวมกับ นักเรียนนิสิตนักศึกษาพี่น้องครับ ไม่ใช่อุ่นหนาฝาคั่งทีเดียวแล้วครับ เมื่อเช้าแม่ลูกจันนะครับเขียนลงในหน้าหนังสือพิมพ์หน้า2ไทยรัฐนะครับ เห็นชัดเลยว่าคนมาเกินแสน คนมาเกินแสนเฉพาะอยู่ในท้องสนามหลวงนะครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นสนามหญ้า เวทีมันดูขนาดนั้นนะครับเวทีใหญ่จริงแต่จริงๆแล้วมันไม่ใหญ่สำหรับสนามหลวงนะครับต้องตั้งเวทีใหญ่กว่านั้นมันจะได้คนก็จะได้ไปได้เต็มสนามแต่ไม่ว่ากันละครับ แต่ที่รู้ๆแถวท่าพระจันทร์นะครับท่าเรือท่าน้ำท่าพระจันทร์แถวธรรมศาสตร์แถวอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแถวเสาสิงช้า แถวนั่นแหละครับวัดพระแก้วมรกตแถวกรมการรักษาดินแดงแถวถนนแถวสนามชัยคนเต็มไปหมดผมนี่ผมคิดแบบโง่ๆนะครับ คิดแบบโง่ๆว่าพี่น้องประชาชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ยผมว่า สัก 200,000 น่ะกลมๆง่ายๆแต่ถ้าทั้งวันทั้งคืนรวมแล้วคนไปคนมาคนเข้าคนออกนะครับกลับไปบ้านอาบน้ำแล้วก็ดูโทรทัศน์อะไรทั้งหลายทั้งปวงนะวันนั้นนะครับ เอาเป็นว่าโทรทัศน์เนี่ย คนดูเนี่ยรวมทั้ง Facebook รวมทั้ง YouTube อะไรต่างๆนี่พี่น้องดูทีครับนี่ค่ำคืนดึกดื่นแล้วครับตีหนึ่งตีสองเลยนะเนี่ย คนยังเป็นแสนอ่ะเดี๋ยว ไอ้พวกฝ่ายความมั่นคงมันด่าผมอีกแสนที่ไหนเดี๋ยวคิดเป็นตารางเมตรดูผมก็จะคิดเป็นตารางเมตรดูคุณไปดูแถวหน้าศาลฎีกาคนนั่งกันเต็มไปหมดอ่ะโอ้โหแถวกองสลากเก่าแถวนั้นโอ้โห คนไปหลับอาบน้ำอาบท่าอยู่แถววัดชนะสงครามแถววัดบวรนิเวศโอ้โหเต็มไปหมดเต็มพืชนะครับพี่น้องที่เคารพครับ นี่แหละครับ พี่น้องคนเสื้อแดง แต่เราอย่าไปพูดเลยครับแต่จริงๆก็คือทั้งนั้นแหละครับ <laughs> ทั้งหมดแล้วครับ แต่ก็อย่างที่เห็นเองนะครับพี่น้องที่เคารพนี่คือหัวจิตหัวใจนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยแต่หลายคนนะครับ รวมทั้งผมด้วยเนี่ยงอมไปเยอะครับ ชราภาพไปเยอะมาก เอาเป็นว่าตรงๆก็แก่กันไปเยอะแล้วครับ เห็นเด็กๆมันโอ้โหสุดยอดนะครับผมนี่ตื่นเต้นครับเห็นและผวาไม่เคยคิดเลยว่าในพศนี้จะมี ประชาชนออกมาเนี่ยไม่รู้สิครับผมคิดว่าถ้าเป็นผมนะ เขาไปเปรียบเทียบเรื่องมันดาวอีกเป็นผมผมออกไปแล้วนะครับ ออกไปจากนายกรัฐมนตรี โอ้โหเห็นแล้วมัน สะใจเด็กมันพูดมัน สุดยอดนะครับแต่ เห็นไหมล่ะครับพี่น้องเผลอๆอยู่แป๊บเดียว น่าตกใจครับทหารมัน <laughs> มีเงินมีทองซื้อ เรือบินซื้อเรือรบเรือดำน้ำ เห็นไหมล่ะครับโอ้โห พลทหาร พูดกันหยาบๆตามภาษาเฟซบุ๊กของวัยรุ่นบอกพลทหารแดกตีนไก่นะครับแดกซี่โครงไก่เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับผมเห็นเลยมันสมเพชเวทนาผู้คนจริงๆที่อยู่ในแวดวงทหารและใครมันอยากจะไปเกณฑ์ทหารล่ะครับ นี่แหละครับพอเผลอแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับชุลมุนชุลเกไอ้พวกนายทหารใหญ่ๆมีชั้นยศทั้งหลายนะครับลูกน้องคุณประยุทธ์จันทร์โอชานี่ครับนายกรัฐมนตรีสายตรงเลย แดกเงินพลทหารครับกินเงินพลทหารครับหาเศษหาเลยครับค่าอาหารของพลทหารมันน่าสมเพชทุเรศทุรังที่สุดแล้วบอกว่าโห <laughs> แล้วบอกว่าไงล่ะครับ <laughs> น่าสงสารไหมล่ะครับ สงสารแล้วก็สมเพชสังเวชใจดีนะครับเล็กๆน้อยๆที่ชี้กันมาให้เห็นเผลอแป๊บเดียวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตอนนักศึกษานักเรียนกำลังชุลมุนจนเกอยู่ที่ท้องสนามหลวงไอ้องค์การคลังสินค้า <laughs> ไปตกลงเซ็นสัญญาซื้อถุงยางนะครับถุงมือยางนะครับที่จะใช้ในวงการแพทย์หรืออะไรก็แล้วแต่ถุงยางนะครับ ถุงไม่ใช่ถุงยางอนามัยนะครับ ถุงยางนะถุงมือยางไปเซ็นกันไว้แสนกว่าล้าน <laughs> ไม่รู้ใครจะได้ <laughs> กันกี่สตุ้งตะตังแต่ว่าที่แน่ๆรับเงินล่วงหน้ากันไปแล้ว 2,000 กว่าล้านบาทนี่เงียบๆกันนะครับพี่น้องที่เคารพครับไม่รู้แล้วครับพรรคเก่าพรรคแก่เขาดูแลกระทรวงพาณิชย์ก็ไม่เป็นไรแล้วครับเขาไม่ได้สนใจแล้วเขาบอกเที่ยวนี้ก็บอกแล้ว เขาจะอยู่ร่วมหัวจมท้ายกับพรรคพลังประชารัฐภูมิใจไทยแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์โอบอุ้ม ตู่ประยุทธ์จันทร์โอชา นี่ผมเห็นแล้ว พี่น้องที่เคารพทั้งหลายน้อยเนื้อต่ำใจจริงๆว่าพี่น้องประชาชนคนอย่างพวกเราที่ กำลังทุ่มตั้มลุ่มล่ำอยู่เนี่ย มันไม่สนใจอีราค่าอารมณ์อะไรใครละครับมีน้องนุ่งนักเรียนนักศึกษาหนูนั่นชื่อรุ้งนะครับรุ้ง นะครับน้องรุ้งเนี่ยเธอไปยื่นหนังสือ จะเรียกว่าตัวแทนก็ไม่ได้ว่าเป็นตัวแทนของรัฐบาลแล้วกันนะครับไปยื่นหนังสือ พูดง่ายๆคือถวายฎีกาไปยังเนี่ยแหละครับให้กับองคมนตรีนะครับผ่านหนังสือเนี่ยไปยังองคมนตรีดูสีหน้าสีตาแววตาให้ดีพี่น้องครับ <laughs> ผบ.ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแกไม่ยินดียินร้ายอะไรด้วยเลยนี่เดชะบุญนะครับนักเรียนนิสิตนักศึกษาแกไม่ถาโถมไม่ดื้อรั้นที่จะไปทำเนียบรัฐบาลนะครับ ไม่งั้นก็เจอแล้วครับจะเห็นเลยแล้วครับโอ้โห ก็เรียกลวดหนามหีบเพลงนะครับน่ากลัวนะครับมันคมมันแหลมมันโอ้โห น่าสะพรึงกลัวแล้วครับวันเมื่อวานรับรองได้เสียเลือดเสียเนื้อแน่นอนเด็ดขาด1,000,000%เชื่อผมนะครับนี่เด็กมันรู้ทันแกสับขาหลอกแกไม่ไปทำเนียบแกวักปักหมุดเลยที่กลางสนามหลวงปักหมุด พอรุ่งเช้าวันนี้นะครับวันจันทร์วันนี้หมุดหายครับตื่นขึ้นมาหมุดหายพี่น้องที่เคารพครับหมุดหายและมันจะเป็นจะตายอะไรกับไอ้ทองเหลืองแผ่นหนึ่งละครับโอ้นี่ประเทศชาตินี่แผ่นที่สองแล้วครับแผ่นแรกหายไปแล้วนะครับที่ลานพระรูปทรงม้านั่นก็หายไอ้นี่ ปักหมุดยังไม่ทันครบ24ชั่วโมงหมุดหายพี่น้องครับตื่นขึ้นมาหมุดหายมันกลัวกลัวสามนิ้วกลัวไอ้อย่างเงี้ยแหละครับคือสันดานพวก ฝ่าย เผด็จการ พี่น้องครับยังเบลอๆกันอยู่ครับวันนี้ ไม่ได้หลับไม่นอนกันมา 2-3 วันนะครับที่ท้องสนามหลวงให้พี่น้องได้พักผ่อนกันให้เต็มอิ่มใจจุใจก่อนนะครับตื่นขึ้นมา เมื่อได้รับข่าวว่าหมุดหายเดี๋ยวอีกวันสองวันก็จะได้รับหมายเรียกหมายจับนะครับพี่น้องใจเย็นๆไว้ครับได้รับกันทั่วหน้าทุกตัวคนนะครับขอให้โชคดีพี่น้องนอนหลับฝันดีกันไปก่อนพักฟื้นให้เต็มที่วันที่23 24เห็นเพนกวินหรือเพนกวินอะไรเนี่ยนะไอ้หนูเพนกวินไอ้หนุ่มนั่นน่ะนัดกันที่หน้ารัฐสภา นั่นแหละครับมาให้กำลังใจเด็กๆมันเป็นเรื่องไม่ได้พี่น้องเสื้อแดงยังไม่ตายกันนะครับอย่าเพิ่งรีบตายนะครับ รอให้คนใกล้ชิดนายกที่ไปโกหกหลอกลวงนายกว่าคนเสื้อแดงสลายหมดแล้วนะครับแต่ก็ที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับวันนี้พูดแบบ ยังเหนื่อยๆกันอยู่นะครับไม่มีแรงที่จะมาพูดอะไรมากมายยังเหนื่อยๆกันอยู่พักผ่อนกันให้เต็มที่ก่อนแล้วครับแล้วก็พรุ่งนี้มาพบกันในวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่สนับสนุนสินค้าของพีททีวีโดยเฉพาะปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อนใช้ได้ดีกับทุกพืชดีจริงๆตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษช่วยกันหน่อยนะครับเราแบนสินค้าของไอ้พวกเผด็จการแบนกันให้หมดแล้วก็หันมา สนับสนุนสินค้าพีททีวี รับรองได้พี่น้องครับ สนับสนุนกันเยอะๆปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อนจำผมไว้เนชั่นพังเนชั่นพังแน่นอนนะครับแล้วว่ากันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมสงสารนายกลุงตู่จริงๆทำไมคุณประวิตรครับอายุปูนนี้แล้วยังไงให้ไอ้บ้านั่นไปหลอกอยู่ได้ โดนหลอกอีกแล้ว